สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรหลักสิบล่าง และหลักหน่วยล่างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำสูตรกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel มาดูสูตรหลักสิบล่างก่อนนะคะ หลักสิบล่างนะคะ เราจะใช้10ล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับ x บวก1มาดูเลยค่ะ10ล่างนะคะได้7บวกหน่วยล่างได้3ด้วย3นะคะบวกกันได้10 10บวก1ก็ได้11นะคะ ใส่แต่หลักหน่วยนะคะคือใส่0ก็ใส่1นะคะ ไว้ออกนะคะ19เข้า10ค่ะ งวดต่อไปเลยนะคะ10ล่าง1บวกหน่วยล่าง9ได้10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1เลขออกนะคะ05เข้าหลัก10ที่0นะคะ งวดต่อไปเลยค่ะเป็นงวดที่3นะคะ0คือหลัก10บวก5หลักหน่วย ได้5 5บวก1ได้6หวยก็ออก5 6เข้า5หลัก10นะคะ งวดที่4ค่ะ เอา หลัก10เลข5นะคะบวกหลักหน่วยเลข6ก็ได้11ใส่1นะคะ1บวก1ก็ได้2เลขก็ออก18เข้า1หลัก10นะคะ มาดูงวดที่จะถึงนี้เลยค่ะงวดที่จะออกวันที่16พฤษภาคมนะคะ2564ค่ะ เลขที่ออกนะคะ เอามาบวกกันค่ะก็คือ18นะคะ1หลัก10บวก8หลักหน่วย ได้9บวก1คงที่ ได้0ค่ะ ตรงนี้ก็รอผลนะคะ ระหว่าง 9 กับ 0 เนี่ย เลขอะไรจะมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยต่อเลยค่ะ หลักหน่วยนะคะ เราจะใช้หน่วยครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3เท่ากับ x บวก1หน่วยครั้งที่2เราก็ได้นะคะ8บวกร้อยครั้งที่3นะคะ ก็ได้0 8บวก0ก็ได้8 8บวก1คงที่นะคะ ได้9เลขก็ออก19นะคะ เข้า9หลักหน่วย งวดที่2ค่ะ หลักหน่วยครั้งที่2ก็ได้2หลักร้อยครั้งที่3ก็ได้3 2บวก3ก็ได้5 5บวก1คงที่ได้6เลขก็ออก0 5ปากกาหายไปไหนคะอ๋ออยู่นี่ หาไม่เจอ หลักหน่วยนะคะได้5นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ งวดที่3นะคะเราเอา3ก็คือหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับ3ตัวนี้ก็คือหลักร้อยครั้งที่3บวกกันได้6 6บวก1คงที่นะคะ ได้7เลขออกงวดต่อไป5 6ก็เข้านะคะ หลักหน่วย เลข6ค่ะ งวดที่4แล้วนะคะ หลักหน่วยครั้งที่2เลข3หลักร้อยครั้งที่3เลข4 3บวก4ได้7 7บวก1ก็ได้8เลขออก18งวดที่เพิ่งผ่านมานี่คะ ก็เข้า เลข8หลักหน่วย แล้วมาดูงวดนี้เลยค่ะ งวดที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ เราเอา หน่วยครั้งที่ 2 เลข 8 บวกร้อยครั้งที่ 3 เลข 4 8 บวก 4 ได้ 12 ค่ะ แล้วก็เอา 2 ไปบวก 1 คงที่ 2 บวก 1 ก็ได้ 3 ตรงนี้นะคะ เราก็เขียนรอผลไว้นะคะ ทีนี้เราลองมาจับกันดูเลยค่ะว่า จะได้คู่ไหนบ้างนะคะ เป็นสูตรคู่ขวัญนะคะ หลัก10เราได้เลข 9 ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา 9 มายืนไว้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งเราก็ได้เลข 0 ใช่ไหมคะ หลักหน่วยได้เลข 2 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ 9 2 อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ 9 3 แล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ 0 2 0 3 มีอยู่ 4 คู่นี้นะคะ เพื่อนๆชอบคู่ไหนคะ หรือว่า มีเลขไหนติดดับติดเด่นบ้าง แต่ทางเรานะคะ จะขอมาลุ้นกันค่ะ ชอบเลขส่วนตัวนะคะ ชอบเลขคู่ 93 เลยค่ะ ชุดเดียวค่ะ เรามารอลุ้นกันว่า งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นี้ เลข 93 จะมาให้เห็นสักตัวไหมคะ เพื่อนๆว่าไงคะ จะมาไม่เอ่ย 93 ตัวเดียวเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะจัดเป็น 92 93 02 03 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ อันนี้เราก็ทำกันไปตามสูตรนะคะ ก็ไม่แน่ว่ามันจะมาปังเลยหรือว่า จะ หยุดอยู่แค่งวด 18 นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกคนเลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ